ในปัจจุบันโควิด -19 ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ สังคม และสุขภาพ จึงทำให้การดูแลและป้องกันเชื้อโรคนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมาก สุขอนามัยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในยุค New Normal ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าเชื้อโควิดนั้นเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นและยากแก่การป้องกัน หน้ากากอนามัยเป็นสิ่งที่เราเลือกใช้กันในชีวิตประจำวัน แต่ก็ยังไม่เพียงพอ เชื้อโรคสามารถติดอยู่บนวัตถุ สิ่งของและอื่นๆได้ จึงทำให้เกิดความยากลำบากในการป้องกัน PCO หรือ Photocatalytic Oxidation คือกระบวนการยับยั้งเชื้อโรคในอากาศ โดยการใช้รังสีอัลตราไวโอเลตควบคู่กับแผ่นไทเทเนียมไดออกไซด์ ซึ่งกระบวนการนี้ทำให้เกิด Hydroxyl radical ซึ่งจะไปรวมตัวกับแบคทีเรียและเชื้อโรคในอากาศ แล้วเกิดการย่อยสลายกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ อนุมูล Hydroxyl เหล่านี้สามารถกำจัดไฮโดรเจนที่อยู่ในแบคทีเรียในอากาศได้ และไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์ วิธีการทำงานของเครื่อง HD3 อากาศจะถูกดูดเข้าไปในตัวเครื่องผ่าน Pre-filter กรองฝุ่นขนาดใหญ่ จากนั้นเป็น HEPA filter กรองฝุ่นขนาด PM 2.5 และผ่าน Activate Carbon Filter ซึ่งดูดซับสารเคมีและกรองกลิ่น หลังจากอากาศผ่านฟิลเตอร์ทั้ง 3 อากาศจะเข้าไปในห้องฆ่าเชื้อในเครื่อง หลอด UVC จะฉายแสงไปที่แผ่น TiX จากนั้นแผ่นจะปล่อยประจุ Hydroxyl ออกมา และไปจับตัวกับเชื้อโรค และจะย่อยสลายเชื้อโรค จากนั้น Hydroxyl จะถูกพ่นออกมาพร้อมกับอากาศที่ปราศจากเชื้อโรค Hydroxyl ที่ถูกปล่อยออกมา สามารถไปจับตัวกับพื้นผิวต่างๆ และสามารถย่อยสลายเชื้อโรคบนพื้นผิวได้ด้วย